บางทีการเมืองก็ไม่ได้ล้มเหลวเพราะความคิดไม่ตรงกัน แต่ล้มเหลว เพราะตกหลุม อึ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมือง Erfurt ที่เงียบสงบกำลังต้อนรับขุนนางจากทั่วจักรวรรดิ ห้องประชุมบนชั้นสองของอาคาร พื้นไม้เก่าๆ เสียงมันดังเอียดเอียด ไม่มีใครคิดหรอกว่าเสียงแบบนี้คือคำเตือนสุดท้าย พระเจ้าไฮริชที่ หก เรียกประชุมไกล่เกลี่ยที่ดิน ขุนนางเต็มห้อง แน่นจนลมหายใจคนข้างหน้าแทบโดนหน้าเรา แล้วก็กรอบ พื้นทั้งชั้นถล่มลง ทุกคนร่วงลงไปตรงหลุมส้วมใต้ดิน หลุมที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย คนที่มาทะเลาะเรื่องการเมือง สุดท้ายจบลงในหลุมเดียวกัน หลุมอึ ไม่มียศ ไม่มีตำแหน่ง แยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร มนุษย์ที่เคยยืนเถียงกันบนพื้นไม้ ก็จมหายไปในของเสียที่ตัวเองไม่เคยคิดจะมองด้วยซ้ำ โลกมักมีวิธีเตือนแปลกๆ ว่าสุดท้ายคนเราก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่